สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ป.ป.ช.ฟ้องเอง เอาผิดนิพนธ์ สมัยเป็นนายกอบจ.สงขลา ละเว้นไม่จ่ายเงินค่ารถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ มั่นใจหลักฐานแน่น คาดยื่นฟ้องใน 2 สัปดาห์ วันที่ 10 มิถุนายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือป.ป.ช.ว่าหลังจากคณะทำงานร่วมระหว่างอัยการกับป.ป.ช.ไม่สามารถหาข้อยุติที่สมบูรณ์ในคดีการฟ้องคดีอาญานายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกรณีการไม่อนุมัติเบิกจ่ายเงินค่ารถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ให้แก่บริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดในสมัยดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาอบจ.สงขลานั้นล่าสุดป.ป.ช.ได้รับหนังสือตอบกลับจากอัยการสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ามีคำสั่งไม่ฟ้องคดีดังกล่าวเพราะเห็นว่าสำนวนคดีป.ป.ช.ยังมีความไม่สมบูรณ์ซึ่งที่ประชุมป.ป.ช.ได้นำเรื่องดังกล่าวมาหารือกันเรียบร้อยแล้วและมีมติให้ป.ป.ช.เป็นผู้ฟ้องคดีดังกล่าวเองต่อศาลเพราะมั่นใจว่าป.ป.ช.มีหลักฐานแน่นหนาพอในการเอาผิดนายนิพนธ์ได้ ขณะนี้ได้มอบหมายให้สำนักคดีดำเนินการเร่งยกร่างคำฟ้องเองเพื่อส่งมาให้ที่ประชุมป.ป.ช.ตรวจสอบและลงนามในคำฟ้องเองคาดว่าจะยื่นฟ้องเองได้ภายใน2 สัปดาห์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ